งูกินหางศักดิ์สิทธิ์ไหมครับทำไมพระเอามาให้กราบไหว้ก็ปัญญาอ่อนไงสัตว์เดรัจฉานมันจะมาศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง ขนาดเทพเทวายังไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยนับภาษาอะไรกับสัตว์เดรัจฉานพวกมึงน่ะมาโดนหลอกไอ้งูกินหางอะไรเนี่ย เพอเจอ ถ้าสังคมประเทศไทยเราไม่มีความเชื่อแบบนี้ สังคมเราจะฉลาดขึ้นจะเจริญขึ้นกว่านี้เยอะ ไม่ใช่ไปนั่งแต่ขอหวยเพราะวันๆไม่มีทำหาอะไรมาน่าแต่นั่งลุ้นหวย มันเลยไปนั่งกราบสัตว์เดรัจฉานไปนั่งกราบงูแดกหางตัวเอง งูโง่ มึงว่างูที่ไหนงูดีๆที่ไหนงูมีปัญญางูฉลาดที่ไหนจะแดกหางตัวเองกูถามหน่อย ฮะมึงแดกขาตัวเองได้เหรอกูถามแค่เนี้ยมึงแดกแขนตัวเองได้เหรอกูถามแค่เนี้ยแล้วงูแดกหางมึงไปไหว้มันนี่นะ งูยังโง่ขนาดนั้นอ่ะแดกตัวเองได้มึงคิดดูแล้วกันแล้วมึงจะไปสรรหาอะไรมา มันยังเอาตัวเองรอดจากหาการการแดกตัวเองไม่ได้เลยแล้วมึงจะคิดว่ามันจะให้โชคลาภวาสนามึงยังไงตอบกูหน่อย แดกตัวเองยังแดกได้ยังโง่แดกตัวเองได้มึงคิดดูแล้วกันความปัญญาอ่อนของคนในประเทศไปนั่งกราบงู มึงจะไปหาเงินจากงู แล้วมึงบอกว่าเป็นงูกินหางเป็นงานกินงูตัวเองอะไรนะกินไม่มีวันหมดไม่มีวันสิ้นใช่นะไงตายเลยนะแดกไม่มีวันหมดวันสิ้น ตายห่าไปแล้วนะ แล้วมึงก็ไปนั่งกราบนั่งไหว้มันอยู่ได้เนี่ยนะ ประสาท แล้วเนี่ยมึงดูจะมาให้กูด่าได้ยังไงเนี่ยแล้วมึงก็อ้างกันแต่ว่าความเชื่อความเชื่อ ก็ความเชื่อมันปัญญาอ่อนมึงจะไม่ให้กูด่าได้ยังไงมึงจะได้เลิกโง่ฉลาดสักทีไอ้งูกินหางอะไรเนี่ยประเทศปัญญาอ่อนเนี่ย